มันนั่นจะละ
ไม่นะไปน้องยายจะรอบคนนังอ่ะ
วิวสวยมากครับผม
เต้ยนี่นะ ไปน้องรออันนึงแต่ไปใส่เรียงเรียงรอ
ยอดนะ
ยายละปวดหัวเต้ย
วิวสวยสวยครับมีภูเขาด้วย
เขาเป็นลูก
เขาอะไรครับใช่
เขาเป็นลูกคือจังหินงอกไหมครับ
สวยงาม
เหมือนกับหินงอกนะครับนี่คือบรรยากาศ
สวยงามมากครับผมภูเขา
สดๆนะครับ เดี๋ยวสีไล่สดทาง เฟซบุ๊ก ให้เบิ่งสครับตอนนี้
นู่น
นะครับเบิ่งทาง YouTube แล้ว
เขาลูกนี้สวยงามมากครับ
เขาล้นเขาล้น
โอ้ทางคุณเห็นตะการครับคุณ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 เห็นบ่ครับคุณ ไกลๆคุณคุณคุณ
สวยงามสมคำล่ำลือครับ
เป็นคือคือคือหินนี่ไหมครับ
เขาที่ จังหวัดพังงาภูเก็ตนะครับผม
โอ้เบิ่งเป็นลูกเป็นเขาเป็นก้อนครับ
โอ้โห
เป็นคือหินนี่ไหมครับบ่แม่นคือภูเขาดินเลย
เออ
นี่ครับนี่ครับ
หลายพวก
สวยมากสวยงามครับผม โอ้โห เขาลูกนี้สวยงามมากครับ
นี่ยังไงใจตาทำให้ยังไง
บรรยากาศเอ้า
โอ้หมดทุกแรงทุก อืม
บรรยากาศสวยงามมากครับผม
นั่นน่ะ
บรรยากาศดีมากครับข้างบน ปางช้างแห่งนี้นะครับ ดูครับ โอ้โห สวยงามมากครับผม ไม่พลาดนะครับคลิปนี้
โอ้ยหมดสักที
ไม่พลาดเลยนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ยังไม่เจอช้างสักเชือกเลยนะฮะ
โอ้รถรถอะไรที่นี่ รถใส่แก้วให้ขึ้น นี่มันใส่เลย โอ้เลยทำไม
โอ้นี่เราทำอะไรกันครับนี่ เรากำลังจะทำอะไรครับนี่
โควิดแล้วบ่เนี่ยโควิดโควิดแล้วบ่เนี่ย
ดีซีก็ทดลงมาสามก็ได้
ไหนสาม
ดีเลย
อย่าเล่นไปก่อนไปก่อนเล่นไปก่อนมันไปได้อยู่
ไปเลย
โอ้นี่เราเราทำอะไรครับเนี่ยน่ากลัวมากครับผม
ไม่รู้ทำอะไรเลยสีสูงจนชันจน
โอ้ท้าทายมากครับรถของเรา
พาขึ้นมาอะไรอะจอยเอออภิบายเนาะจอตัวทุกขบจอหน่อย
โอ้เลยให้มาจอยเลย เนาะ
โอ้อะไรอย่างงี้นี่
จอย
ได้เลยมึงพากู รีแท็กแต่
โอ้
มาจอยจอย
จอย
ข้างหลังจะเป็นลมแล้วนั่นนะ รีบขึ้นไปครับโอ้
อยู่บ้านเขาอยู่นี่ โอ้
โอ้
โอ้มือไว้โอ้ย
เหลือเชื่อมากครับผม
ปลอดภัยเด้อถ้าเฮ้ยนมวนวัว
สาธุเด้อขอพรศักดิ์สิทธิ์
อืม
เจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าเมือง
แล้วแล้วกินก้อน
พระแม่ธรณีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ปางช้าง
บ้านนิ้วตัว
โอ้เนี่ยนะตอนซ้ำมาเยอะเนี่ยนะ
แห่งนี้เด้อลูกหลาน
โอ้ย
เนี่ยนะ
ฮะ
ตอนถ่ายรูปปองตุ๊ตุ๊
เดินทางมาตลอดปลอดภัยแล้วเด้อนี่
ว่าไว้เถอะทำไมวันนี้เราไม่กระสัง
โอ้โห
กระตังวันนี้นะ
วันไหนวันหุยไป
โอ้
เออต่อไตลาวยิ้มเนี่ยยิ้มเกาะเนี่ย
เออ
ดูสถานที่ท่องเที่ยวของปางช้างแห่งนี้นะครับ ไม่ธรรมดานะครับผม วันนี้เราชมคลิปกันยาวๆไปเลยครับ
โอ้เป็นห้องเลย
จะทีเขาเจอ เขาจะรับอยู่
เอานั่น
ก็มันจริงอะไร
เจอช้างแล้วครับ เจอช้างแล้ว
ทำไงกันนี่ นี่
จอดเซ็งอยู่จอดเซ็งอยู่
อ่ะยืดเซลนี่นี่
จอดเซ็งอยู่แล้ว
เจ้านี่
โอ้โห เจ้าขึ้นมา
โอ้
เจ้าจบกัน
แล้วพอในเจงไอ้พนักงานเกดักเนี่ย
เนี่ยนะ
เออเกลฝรั่ง
ถึงที่หมายแล้วครับแต่ว่าทำไมพาขึ้นมาอย่างนี้ทำไมไม่บอกว่ามันชันขนาดนี้นี่
เอ้า
คนหนึ่งจะเป็นลมอยู่แล้วข้างในรถแล้วนั่น โอ้ เพื่อนบุญมีนะครับนี่คือเพื่อนบุญมีนะครับมาเลี้ยงช้างอยู่ที่นี่นี่อยู่นานแค่ไหนแล้วนี่
ดีกว่า
ปีกว่าแล้ว
ก้อนก้อนนี่ลำ
สถานที่สวยงามมากเนาะ
ก้อนก้อนนี่ลำ
ไปไปกำ เที่ยงบนโปจนโปไปกันนะไปยืนกลางกันได้ไว้
นี่ครับ
อ่างเจเลือกเนี่ยฝรั่งเจเลือก
ช้างแม่ลูก ห่วงลูกไหมครับนี่ ห่วงลูกไหม ห่วงบ่ โอ้ห่วงลูกเข้าใกล้ไม่ได้นะครับ มาแล้วช้างน้อยนี่ ช้างแม่ลูกนะครับผม
เมื่อไปแล้วแล้ว
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
เด้งเตือนมาเลยสามสิบกรัมเจียม
ปางช้างให้นะครับ
ภูเก็ตนี้หรือพังงานี้
ภูเก็ต สถานที่ สวยงามมากครับ
เรื่องเต็มบอกว่าอันตาสู้กัน เออหอยดาวอาจารย์สุบินะ
นี่ครับสระน้ำนี่ก็
มวยมวยบ้าน คุณภูเก็ตมวยคุณน้ำมือ
ช้างลงเล่นน้ำนะครับผม เออเมื่อกี้จะเป็นลมเหรอครับ
เนี่ยพวยเราแล้วเนี่ยอันต้นกล้วย อันต้นกล้วยเรานอกจากให้ให้ให้เลิกเลิกเค้กไว้
มาแล้วครับมาแล้ว
อย่าง
อยากลงน้ำเอา ชื่อน้องอะไรครับนี่
อันนี้ สบาแก้ว เอ๊ะ ลักลักเคยกินกว่าปัวเลย
ฮะ
นักนี่คือเฮ้ยอันนี้นี่กินเคยกินกว่าเลย ได้กินกว่าไอ้ไอ้จวนชบาแก้วเลย
รอยใจกวับ
กว่ายมเลยเอาละครับ
ฮะ โอ้ดูช้างน้อยลงเล่นน้ำครับผม
โอ้ ช้างน้อยลงเล่นน้ำนะครับ ดูครับ น่ารักมากครับผม แม่ช้างพาลูกช้างลงเล่นน้ำนะครับผม ดูครับ มุดน้ำเล่นนะครับสระ สระอยู่บนเขานะครับผม เย็นสบายเข้าเลยแหละครับ ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ เอาละครับผม เอาแล้วดูครับ คุณลูกจะทำยังไง ขึ้นเหยียบแม่ไหม เอาขึ้นบนแม่เร็ว ขึ้นบนแม่หน่อยหนูน้อย โอ้มาถึงเลยก็ได้ดูช้างอาบน้ำเลยนะครับ ธรรมชาติที่สวยงามมาก โอ้ น่ารักมากครับผม น่ารักจังเลยครับ เมื่อกี้เราเห็นช้างแม่ลูกอาบน้ำนะครับผ่านมาก็เจอช้าง แม่ลูกอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็พามาชมนะครับผม ช้างแม่ลูกนะครับ สองสองคู่เลยนะครับนี่ ก็ที่เห็นมีโซ่นะครับ เพื่อป้องกันอันตรายทั้งคนทั้งช้างนะครับก็ไม่ได้มีเจตนาสื่อในทางที่จะเป็นการ ทารุณช้างหรือว่าทำร้ายช้างแต่อย่างใดนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ นี่นะครับช้างแม่ลูก นี่มาแล้วครับที่เล่นน้ำเมื่อกี้นะครับผม น้องที่เล่นน้ำเมื่อกี้นะครับ <laughs> เอาหลบหน่อยหลบหน่อย เอามาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว สวยงามมากนะครับสถานที่ตรงนี้ <laughs> แม่บ้านวิ่งหนีช้าง เดี๋ยวเรามาดูธรรมชาติกันหน่อยนะครับ นักท่องเที่ยวมาหลายบ่ ฮะ
บอกฝากพี่จะเป็นนักตบสวย
อันนี้เป็นคนบ้านเรานะครับนี่
ครับ
มาอยู่กี่ปีแล้วครับนี่
ครับ
อยู่จักปีแล้ว
หกปีครับ
หกปี
หาปีหกปีเลยครับ
พักหลังมาบ่ค่อยมีแขก
นี่นะครับ
บ่มีเลยธรรมดาเนาะโควิด ซื้อน้องยังครับนี่
น่าต้นเก้ากับเหมือนแม่เหมือนกันครับ
ฮะ ใหญ่อายุแต่อายุเขาได้ไง
นี่ช้างยังเล็กๆอยู่ก็เท่าๆของเราเลย ดูหน้าตาเขาอะ
ชมช้างปางช้างให้นะครับ
สองปีครับ สองปี
โตอยู่บ้านกับสิบสองปีคือกัน
สองปี
ต้นนี้คือกินดีเนาะ
เป็นดีแล้ว
เพื่อนเจ้าร่าง
เต่าลางนะครับ ช้างกินดีมากครับนี่ กินเหมือนมะพร้าวเลยนะครับ เป็นไงครับคุณปู่
โอ้
ไม่บ้านเป็นไง
ยังไงเนาะ
เมื่อกี้จะเป็นลมบ่
ตอนมาจากนู่น
ตอนขึ้นเขาเมื่อกี้
ดีหน่อยแต่ตรงขึ้นเขาตรงนี้
ไม่นึกไม่ฝันว่า
เพื่อนจอยไม่บอกเลยว่าขึ้นเขาสูงขนาดนี้เนาะ
อืม
โอ้โหชันมากครับผม
มันจะได้เจอลูกช้างเยอะขนาดนี้ เห็นแล้วสามตัวแล้ว
ลูกช้างเยอะมาก ยังไม่หมดนะครับอยู่แถวข้างล่างเยอะแยะไปหมดนะครับ ข้างในนี้ครับ
ทำไม่ออกจริง
เออ
เอาไหม
อายุสิบสองปีทำนองนะคะทำเลยทำจริงจริงจริง
อืมอืม
บรรยากาศรอบๆนะครับปางช้างให้ อยู่บนเขาเลยนะครับนี่
เขาดิ
ข้างล่างก็ชันมากนะครับลงไปก็มีช้างล่ามอยู่ข้างล่างก็มีนะครับ สถานที่สวยงามมาก นี่ครับ
เป็นซี่ฝรั่งพอดี
ฮะ
เป็นซี่
แฟนตาซีบ่
ครับ
โอ้มูเฮาโอ้ตอนเราเราอยู่ข้างล่างเมื่อกี้ขึ้นมานะครับ
ตรงฝั่งหนึ่งเป็นซี่เป็นตลาดพอดี
อืม
หมอเกต
เมื่อกี้เราเราอยู่ข้างล่างนี่เองที่มองไป เห็นข้างล่างตอนเราขึ้นมาจากข้างล่างอ่ะขึ้นมาบนนี้
นี่อย่างตัวเราสั่งก็คือก็จะทายทาง
นี่นะครับ
ก็ต้องขึ้นไปตั้งเขาอยู่เขา
สวยงาม ธรรมชาติ บนเขานะครับผม น้ำทะเล ปางช้างให้ภูเก็ต
หน้าตา
ตาเก็บภาพบรรยากาศอยู่ที่ไหนไม่รู้ครับ ตาเพิ่งมาเจอบรรยากาศสวยงามก็เก็บภาพบรรยากาศให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับผม น่ารักมากครับผม มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับ อ่ามาแล้วครับมาแล้ว มาแล้ว เห็นกล้องนะครับ เขามาหาเลยนะครับ น่ารักมากนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มาเยี่ยม ปางช้างให้นะครับผมภูเก็ตนะครับ ก็ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับ ถูกใจก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ